จอเล่นเกมจาก Aorus ในราคา 7,990 ที่มาพร้อมกับ refresh rate 165 Hz รองรับ G-Sync Compatible โค้งแบบ 1500R อีกด้วย ราคาดี สเปคดี แต่ตอนใช้จริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันพร้อมๆกันได้เลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อินลุนนะครับ ด้านซ้ายมือของผมและด้านหน้าของเพื่อนๆคือจอตัวใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ค่ายอินซีครับ Aorus หรือว่า GIGABYTE นั่นเองนะครับสำหรับจอตัวนี้เป็นจอในรหัสรุ่น Aorus G27FC ครับ เป็นจอที่มาพร้อมกับความละเอียดระดับ 1920 คูณ 1080 พิกเซล หรือว่าง่ายๆก็คือ Full HD นั่นเองครับ มีขนาดของจออยู่ที่ 27 นิ้ว refresh rate 165 Hz มีฟีเจอร์ต่างๆที่น่าสนใจเยอะมาก ยกตัวอย่างเช่นมีลำโพงในจอด้วยนะครับ เป็นลำโพงแบบ 2 วัตต์คูณ 2 สเตอริโอครับ มาพร้อมกับราคาที่เรียกได้ว่าเป็นราคาที่เอื้อมถึงมากนะครับ อยู่ในช่วง 7,990 บาทเท่านั้นเองครับ และยังมาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียกว่าสวยและน่าสนใจทีเดียวครับ ค่าสีของตัวจอก็ถือว่าเป็นค่าสีที่ค่อนข้างมีมาตรฐานทีเดียวเนาะ เป็นค่าสี DCI P3 90% ครับ รวมไปถึงมีค่าสีที่เป็น sRGB 120% อีกด้วย โอ้โห ค่าสีดูอลังการทีเดียวนะครับ ในส่วนของความโค้งของตัวจอเป็นความโค้งที่ทาง Aorus เคลมว่าโค้งเข้ากับสายตาของมนุษย์เลย เป็นค่าความโค้ง 1,500R นั่นเองนะครับ ตัวจอสามารถปรับระดับสูงต่ำได้อยู่ที่ 130 นะครับ ปรับระดับก้มเงยต่างๆได้อยู่ที่ -5 ถึง 20 ดีกรีหรือ -5 ถึง 20 องศานั่นเองนะครับ ตัวจอตัวนี้นะครับไม่สามารถหมุนจออย่างนี้ได้ หมุนจอไม่ได้นะครับ และบิดจอไม่ได้เช่นกันถูกตัดฟีเจอร์ในส่วนนี้ไป ด้านหลังของตัวจอเป็นดีไซน์สไตล์ gaming เรียบๆ แต่ไม่มีไฟ RGB เหมือนตัว Aorus ในซีรีส์อื่นๆที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าใจกันได้เนาะ ในส่วนของฟีเจอร์บางอย่างก็ถูกตัดลดทอนออกไป เพื่อลดราคาให้มันสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับ รวมถึงพอร์ตการเชื่อมต่อเรียกว่าครบครันนะ มี HDMI ที่เป็น 1.4 จำนวน 2 พอร์ต มี DisplayPort 1.2 จำนวน 1 พอร์ต มี USB นะครับที่เป็น hub อีก 2 พอร์ตด้วยกันและมีพอร์ต Audio Jack สำหรับหูฟังที่เป็นแจ็ค 3.5 อีกด้วยนะครับ ขาตั้งแข็งแรงสวยงามทนทาน ไม่สั่นไหวง่ายนะฮะเนี่ยแบบนี้ฮะนี่แข็งแรงนะแข็งแรงนะครับ ปรับสูงต่ำได้ขาตั้งก็ดูสวยงามนะถ้าในมุมมองผมดูโมเดิร์นดีนะครับ เป็นขาตั้งแบบลักษณะคล้ายๆตัว V สวยนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะยึดตัวจอกับ Arm Stand หรือยึดกับผนังยึดกับโต๊ะได้ ผ่านตัวฟีเจอร์ Versa Mount ที่ถอดขาตั้งจอออกและยึดกับอุปกรณ์ที่รองรับได้เช่นกันนะครับ โอ้ ข้างหลังสวยดีนะครับ มีปุ่ม OSD อยู่ด้านหลังด้วย control ได้ง่าย รวมไปถึงสามารถ control ผ่านแอปพลิเคชัน บนตัวจอที่เป็นแอปพลิเคชัน OSD Sidekick เสียบ USB นะครับที่เป็น 3.0 ปุ๊บ ลงซอฟต์แวร์ OSD Sidekick ก็ control ได้ผ่านตัวซอฟต์แวร์บน Windows ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่ม OSD ในส่วนของ bundle ที่เขามีให้นะครับ ก็จะมีสาย HDMI 1 เส้น สาย DisplayPort 1 เส้น สาย USB 1 เส้น และปลั๊ก AC ให้ด้วยนะครับ ตัวจอตัวนี้จะเป็นจอที่มีอะแดปเตอร์ในตัวเลยนะครับ ก็เรียกว่าไม่ต้องต่ออะแดปเตอร์แยกเก็บสายเก็บอะไรต่างๆ ให้มันยุ่งยาก ตัวจอเองดีไซน์ก็สวยด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นจอโค้งเนาะ มีโลโก้ Gigabyte ตรงนี้นะครับ และมี text ด้านล่างนะครับ จางๆ อยู่ตรงนี้ ต้องมองในบางมุมที่สะท้อนไฟนะ จะเขียนว่า Gaming Series นะครับ สวยสวยสวยมีรูร้อยสายไฟเก็บสายได้ค่อนข้างง่ายด้วย และถ้าสังเกตดูกรอบจอไม่มีแล้วนะครับ แต่จะมีตรงนี้ ที่เป็นขอบดำๆบางๆอยู่นะครับ เป็นจอแบบด้านโค้ง แล้วก็น่าสนใจทีเดียวครับ ซึ่งเป็นจอที่น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับตัว GIGABYTE Aorus ในตัว G27FC นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจกว่าก็คือในการใช้งานจริงในส่วนของการควบคุมเรื่องของซอฟต์แวร์จะเป็นอย่างไร ตามไปดูกันต่อได้เลย นี่คือตัว OSD Sidekick ของทางจอ Aorus GIGABYTE นะครับตัวนี้ ซึ่งการใช้งานจริงนะฮะ ดูฮะ มันก่อนจะมาเนี่ย <laughs> คือ ต้องอันนี้ต้องไปพัฒนาเพิ่มนะครับ คือตัว interface ต่างๆเนี่ยดีแล้ว นะครับ แต่ มันจะมีเรื่องของความ lag ความอะไรแบบนี้ในตัวซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งการปรับแต่งต่างๆเนี่ยจากที่เห็นคือดีมากนะครับ ถ้าพัฒนาต่อแล้วให้มันนิ่งกว่านี้ได้ยิ่งดีนะครับ ดังนั้นผมแนะนำให้ใช้ตัว OSD บนตัวจอดีกว่าครับ แบบนี้เลย ส่วนนี้ฮะเป็น OSD จากตัวจอผมให้แนะนำให้ใช้อันนี้ดีกว่า ไม่ต้องไปลงซอฟต์แวร์ตัว Sidekick นะครับ ใช้ตัวนี้เลยจบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าต่างๆที่เขาระบุเอาไว้นะฮะ resolution black equalizer aim stabilizer นะครับ overdrive แล้วก็ตัว refresh rate ซึ่ง refresh rate เนี่ยแนะนำว่าให้ต่อกับ display port จะวิ่งได้ที่ 165 Hz นะครับ แล้วก็ตัว FreeSync on เอาไว้นะครับ โดยตัวซอฟต์แวร์ก็จะมีโหมดต่างๆ ให้ปรับนะครับ เช่น Gaming ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ออกมาแบบนี้ Picture Mode นะครับ ว่าจะเอาลักษณะ Picture หรือภาพแบบไหนนะครับ ถ้าเป็น FPS ปุ๊บ ในโหมดของ Gaming เนี่ยก็จะมี Black Equalizer ให้ปรับได้ มี Super Resolution ให้ปรับได้ Display Mode ให้ปรับได้นะครับ ขึ้นอยู่กับโหมด Picture นั้นๆนะครับ ที่จะมีอะไรต่างๆ ปรับเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับ ก็นี่เลยเลือกได้ตามชอบใจนะครับ Standard FPS RTS Movie Reader sRGB รวมถึง Custom เองก็ได้นะครับ ปรับค่าความสว่าง Contrast Color Vibrance Sharpness Gamma นะครับ อุณหภูมิของสี Low Blue Light นะครับ Dynamic Contrast Sensory Demo นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโหมดที่เป็นตัว Display Mode นะครับ ก็จะเป็นการเลือก Input ต่างๆ การ Overscan HDMI RGB PC Range นะครับ System นะครับ ก็คือการตั้งค่าภาพรวมเช่น Volume ต่างๆ นะครับ OSD Setting Quick Switch นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของภาษา การเซฟการตั้งค่าได้ 3 โปรไฟล์นะครับ และการรีเซ็ตนั่นเองนะครับ นี่ก็คือตัว OSD บนตัวจอครับ
사고 싶으면 타요. 아저씨는 들깨생활 처음인가 보네.
해가지면 움직이자. 내가 또 나서야 되나?
I'm driving.
Moving.
จากประสบการณ์ที่ได้ลองใช้มาประมาณ 1 สัปดาห์เต็มนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆ คือราคา คุ้มค่ากับฟีเจอร์ที่แลกกลับมาเฮ้ยสวยนะ ตัวจอเยี่ยมเลยภาพใช้ได้ครับ ไม่ว่าจะเล่นเกม ไม่ว่าจะดูหนัง ไม่ว่าจะทำงานตอบโจทย์มากๆ พอร์ตเชื่อมต่อค่อนข้างเยอะและครบครัน ดีไซน์ของตัวจอสวย OSD ที่เป็นปุ่มกดใช้งานง่ายมากนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ เช่น G-Sync ที่มีมาให้ FreeSync Premium ที่มีมาให้ เฮ้ย ดีดีดีกับราคาถือว่าคุ้มค่า แต่ครับในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาหน้าตาสวยงามนะครับ แต่ใช้จริงอาจจะต้องปรับปรุงนิดนึงสำหรับตัวซอฟต์แวร์ แต่เรื่องของหน้าจออะไรต่างๆ อันนี้โอเคเลย สอบผ่านมากๆนะครับ กับราคาที่จ่ายไป 7,990 บาท ถือว่าคุ้มนะ รวมไปถึงเขาก็ยังมีซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่มีในตัวจอด้วย เช่นในส่วนของตัว Flicker Free ในส่วนของ Blue Light นะครับ แล้วก็ในส่วนของการดีไซน์ด้านหลังเนี่ย อันเนี้ยผมชอบมากเป็นพิเศษเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจตัวจอ GIGABYTE นะครับ G27FC ก็ลองดูแล้วกันเป็นทางเลือกอีกหนึ่งจอนะครับ ที่ค่อนข้างคุ้มค่าในช่วงราคาไม่เกิน 8,000 บาท ถือว่าตอบโจทย์ทีเดียวนะครับ สามารถหาซื้อได้เลยนะครับ ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทย วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่หาจอสักตัวหนึ่งอยู่ในช่วงราคานี้นะครับ ก็วันนี้แอดพี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทาง GIGABYTE Aorus ด้วยที่เอื้อเฟื้อจอมาให้ได้ลองกัน ครั้งหน้าอยากให้รีวิวอะไรยังไงนั้นพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์ ส่วนเพื่อนๆที่มีประสบการณ์กับจอ GIGABYTE Aorus ก็ลองมาแชร์กันดูนะ อาจจะลองใช้ตัวนี้ไปแล้ว หรืออาจจะลองใช้ตัวอื่นที่เป็นของ GIGABYTE ลองมาแชร์กันว่าชอบ หรืออยากให้พัฒนาปรับปรุงอะไรนะครับ ลองพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยใต้คอมเมนต์เดี๋ยวให้ทาง Aorus มาดูกันก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ